วันนี้อ้อจะทำเมนูพิซซ่าเวียดนามค่ะ นอกจากวันนี้นะคะเราจะได้ในส่วนของสูตรและวิธีการทำพิซซ่าเวียดนามแล้วนะคะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเมนูไอเดียนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังมองหากิจกรรมที่จะทำกับลูกๆ หรือว่าเมนูอาหารที่จะทำกับเด็กๆนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อ้อเอามาแชร์กันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขยเทวดาแฟมิลี่ วันนี้นะคะแม่อ้อจะพาน้องขวัญข้าวแล้วก็น้องขนมเค้กมาทำเมนูพิซซ่าเวียดนามอุ้ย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 เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่คุณพ่อคุณแม่จะได้นำไปทำกิจกรรมกับลูกๆด้วยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่ไข่นะคะ เราจะตอกไข่ลงไปก่อนอ่าจากนั้นก็คนคนคนเดี๋ยวเอาทีละอันทีละคนเดี๋ยวครั้งนี้ให้น้องเค้กก่อน ทีนี้ก็ใส่ต้นหอมนิดนึงนะ น้องเค้กไม่ค่อยชอบกินต้นหอมเท่าไหร่เลย แต่แม่ก็จะใส่ให้นิดนึง
หนูชอบกินนะ
จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นเมี่ยงนะคะ นี่ก็คือแผ่นเมี่ยงเวียดนามนะคะ เป็นใบเมี่ยงนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาไข่นะคะ รีบทาไข่ลงไปเลยนะทุกคน ให้มันเคลือบเคลือบแผ่นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รีบเอาไข่ลงไปอ่ะ มันจะไหม้แตกแล้วก็กรอบนะคะ
เหมือนข้าวจี่เลยแม่
ข้าวจี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินเนี่ยเดี๋ยวไม่มีใส่นะ เห็นไหมมันจะงอเห็นไหมเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่เคลือบเร็วๆมันจะงอ ยังยังไม่กิน นี่นี่นี่เห็นไหมใส่ไข่แล้วนะ ต่อไปน้องเค้กจะเอาใส่อะไรเอ่ย ใครชอบหน้าอะไรก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ อย่างวันนี้แม่มีหน้าฮอทดอกนะคะ แล้วก็มีปูอัด มีหมูยอแล้วก็มีสาหร่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเค้กจะเอาหน้าอะไรใส่บ้าง
แม่ทำไมเอามารวมกันไม่ได้
รวมกันได้ใส่ได้หมดทุกหน้าเลย อันนี้ปกติถ้าเป็นของผู้ใหญ่เราก็จะใส่พริกพริกเผาเนาะ
ไปเลยนะไป
แต่ว่าเด็กไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แน่เอาปูอัดลงไปอ่ะใครอยากใส่หน้าอะไรก็ใส่ลงไปได้เลย
แม่เอาแม่เอาสาหร่าย
อันนี้เป็นของน้องก่อนนะ ของข้าวค่อยทีหลังนะ
อืม
นี่ที่คนละแผ่นไง
ไอ้
อ่า
บ้า พอแล้ว
พอยัง ปูอัดเอาอีกไหม
ไม่ต้องเอาแล้ว
อ่าใส่ปูอัดคือน้องเค้กไม่ค่อยชอบทานซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่จะไม่ใส่ซอสมะเขือเทศให้เค้กนะ เพราะว่าเค้กไม่กินซอสมะเขือเทศ แต่ว่าจะใส่มายองเนสแทนนะคะ แต่คนข้าวกินมะเขือเทศอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะ
ไม่อยากเอาอันนั้นน่ะ
ฮะ
ไม่อยากเอาอันนั้นน่ะ
อ๋อ ข้าวไม่เอามายองเนส เค้กเอามายองเนส แต่เค้กไม่เอาซอสมะเขือเทศ อ่า อุ้ย สุกหรือยัง สุกหรือยังเดี๋ยวแม่ดู
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ถ้าจับมันต้องเยอะ
เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันสุกนะต้องใช้ไฟเบานิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดไฟแรงแล้วมันจะไหม้นะคะโอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราจะมาพับม้วนกันเอาเอาที่คีบมาให้แม่อีกอันหนึ่งหน่อยเร็ว
แม่ หนูไม่อยากเอา
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะม้วนม้วนนี่พี่เค้กดู
หนูไม่อยากกิน
หอมมากไม่กินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินเอง
พี่กินจริง อยาก
หนูไม่เคยกินไง
อยาก
นี่นี่ทุกคนนี่นะคะนี่หน้าตา
พี่เคยกินนะ ชอบกิน
อ่าเดี๋ยวเอาใส่จานก่อน
ดี
อ่าต่อไปเดี๋ยวจะมาทำของพี่ข้าวกัน
ตาดีดี
อ่าแบ่งน้องด้วยแบ่งกันนะลูกนะ
เอาไปชิ้นหนึ่ง
เออเดี๋ยวเอาให้อีกมีอีกลูกมีอีกในตู้เย็นมีอีกอ่านี่ของพี่ข้าวสวยเลย พี่ข้าวสวยเลยดูชี่ดูชี่เห็นไหม โรยผักลงนิดนึง
อืม
อ่ะพี่ข้าวอยากจะเอาหน้าอะไรใส่ใส่เลยค่ะ
น้องพี่จัดตัง
โอเคมาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งตัวเอง อ่า วางลงเลยอ่ะ สลายด้วยว้าว เกลี่ยๆกันนะ
อันต่อไปเอาปูอัด
สลายเยอะๆเลย
ไม่ต้องเอาเยอะหรอก
ไม่เยอะเหรอ พอแล้วเหรอ
มันเก็บไว้กินตอนเย็นบ้าง
โอ้ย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 
อ้าวหนูไม่มีอะไรกินอ่ะ
เดี๋ยวไม่เอาให้มันมีอยู่มันเหลืออยู่
มัน
ต่อไปเราจะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะมีว้า ทำอย่างนี้ลูก
ขอโทษค่ะหนูทำไม่
ทำให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้ชิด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 แหมเหมือนพิซซ่าไง
หนูไม่ได้กินเลย
โอ้หนูไม่ได้กินเลย
แม่ งั้นเอามาอยู่นี้ก็ได้แม่
เอาไหม
เอา
โอเคใส่นิดนึงเนาะ มันจะได้อร่อยอร่อย
ไม่ได้กิน
เหมือนเหมือนเหมือนพิซซ่าอ่ะ
เอ๊ะ หล่นนะแม่มันหล่นนะ
ไม่เป็นไรโอเคเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะพับม้วนก่อน
นิดเดียวอ่ะ
นี่ค่ะลูก
อ่ะคุณแม่ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะไม่เอาถุง
เป็นแบบนี้
ทำไมไม่เอาถุงออกอ่ะ
ไม่ใช่ถุงนะลูกมันเป็นแผ่นแป้งของเขา
แบง
นี่ค่ะ นี่หน้าตาของพิซซ่าเวียดนามของน้องขวัญข้าวกับน้องเค้กนี่อ่ะเดี๋ยวเรามากินกัน
มันร้อนนะแม่
อืม
ไหนของเราอยู่
อืม
แม่อยากกินของหนู
อร่อยมาก อืม อร่อยนะ อืม
มาอย่างนี้ก็อร่อย
อืมกรอบๆอร่อยเนาะอืมอร่อยนะทุกคน
ไม่เอา อร่อย
คุณพ่อคุณแม่ต้องลองแล้วแหละ
กินด้วยอยากกินด้วยอ่ะ
อืม
ไม่เอากินกับหนูดูสิ
อืม อ่ะข้าวลองกินดู
ทำไมอ่ะ
มันร้อน
ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย กินแต่ถุง
มันไม่ใช่ถุง มันไม่ใช่ถุง
กิน จาบูดีจาบูดี จาบูดี อ่ะ
อืมเป็นไงบ้างลูก อืมอร่อยมาก ค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเขยเทวดาแฟมิรี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฉันไม่ได้ไป
มันไม่บ๊ายบายเลย
แล้ววันนี้ไปไหน
เขากินหมดแล้วอ่ะ ตัวเองไม่ยอมกินอ่ะ